สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาเฮ็ดน้ำคั่วเนาะค่ะพี่น้อง น้ำคั่วที่เขาเจ้าเอาไว้ท่ากินกับข้าวซอยของคนลาวอะค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮ็ดตามความเข้าใจของเจ้าของเด้อค่ะ ก็ได้มีไปเบิ่งคลิปของพี่คนลาวเด้อค่ะ คนหนึ่งมา จำชื่อช่องเลาบ่ได้ละค่ะ เลาก็สอนไว้ แล้วก็มาดัดแปลงเอานำตามความเข้าใจของเจ้าของเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้เห็นเป็นกระแสเหลือเกินค่ะ อยากลองกินเบิ่ง แต่มื้อนี้บ่ได้มีแป้งข้าวซอยเด้อพี่น้อง ก็สิใช้เป็นเส้นใหญ่ เส้นที่เราเอามาเฮ็ดราดหน้านั่นล่ะค่ะ แล้วก็เบิ่งส่วนประกอบที่เขาเจ้าเฮ็ดเส้นราดหน้า มันก็มีความคล้ายคลึงกับเส้นข้าวซอยเนาะพี่น้อง ก็เลยคิดว่ามันน่าจะพอทดแทนกันได้บ้างเด้อค่ะ เรามาเฮ็ดเบิ่งวิธีกันเลยเด้อค่ะ ที่เฮ็ดมาเนาะพี่น้อง ไปแกะสูตรมาตามความเข้าใจของเจ้าของนำเด้อค่ะ ดัดแปลงนำเนาะ ก็จะมีกระเทียมเด้อค่ะพี่น้อง เอากระเทียมนี่มาสับๆเด้อค่ะ สับๆให้มันบ่ได้ละเอียดคักดอกพี่น้อง สับๆแบบที่เห็นเลยค่ะ มีกระเทียม มีหอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้อง หอมหัวใหญ่เราก็เอามาซอยๆหั่นๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นมะเขือเทศเด้อค่ะพี่น้อง มะเขือเทศเราจะใช้มะเขือเทศช่อใหญ่หรือมะเขือเทศสีดาก็ได้ค่ะ ก็นี่ก็มื้อนี้เลือกมาเป็นมะเขือเทศสีดาค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ก็หั่นๆหอม แต่หอมนี่ใช้เป็นหอมแขกเด้อพี่น้อง เมื่อกี้น่ะบอกว่าหอมหัวใหญ่บ่แม่นเด้อค่ะ ใช้หอมแขก แต่บางคนเขาเจ้าใช้หอมแดงเด้อค่ะ เหตุผลที่ใช้หอมแขก เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วมักกินหอมแขกค่ะ หอมแขกเนี่ยมีให้เนื้อหลาย แล้วเนื้อก็ค่อนข้างหวานเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักกินคือกันแหน่น้อค่ะ หอมแขกมันจะหวานเด้อค่ะพี่น้อง ไปกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บค่ะ นี่ล่ะค่ะ บัดนี้เรามะเขือเทศเราก็มาหั่นๆค่ะ เอาไส้มันนำเด้อค่ะ บ่ถิ้มเนาะ เสียดาย ใส่มะเขือเทศหลายแหน่เด้อพี่น้อง โดยประมาณน่ะประมาณจัก3 ขีดได้นะคะ ก็จะหั่นทุกอย่างให้มันเสร็จเนาะพี่น้อง ระหว่างนี้ก็จะหั่นมะเขือเทศไปเด้อค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นถั่วเน่าแผ่นเด้อค่ะ ถั่วเน่า ก็คือหาถั่วเน่าสดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยใช้ถั่วเน่าแผ่นมาแทนนะคะ ถั่วเน่าแผ่นเนี่ยสิเอาไปย่างไฟซะก่อนเด้อพี่น้อง เอาไปย่างไฟจักประมาณจัก3นาทีค่ะ ย่างไฟอ่อนๆค่ะ เอาไปย่างแล้วมันสิมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วมันก็จะกรอบขึ้นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะผู้ใดสิเอาไปโขลกเอาไปตำก็ได้เด้อค่ะ หรือจะใช้มือบี้ๆก็ได้ แต่ว่าทางนี้บ่ได้มักแบบละเอียดคักเนาะพี่น้อง ก็เลยใช้มือบี้ๆเอาเนาะค่ะ มันไปย่างมาแล้วมันก็จะกรอบอยู่แล้วเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หอมหัวใหญ่กระเทียมค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปในน้ำมันเลยค่ะ น้ำมันที่เราตั้งไว้ให้มันเดือดๆจักหน่อยค่ะ เอาลงไปผัดค่ะ ตอนนี้ที่เอาลงไปผัดนี่หอมหอมเด้อค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมคือหยังนี่ จามไปสามบ้านแปดบ้านเด้อค่ะพี่น้อง เราก็จะผัดไปจนกว่าหอมแดง เอ๊ย หอมแขกอะค่ะ แล้วก็กระเทียม มันจะสุกเด้อค่ะพี่น้อง วิธีสังเกตเบิ่งว่าหอมแขกเรามันสุกก็คือมันจะใสขึ้นเด้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มะเขือเทศที่เราหั่นไว้เด้อค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คนๆผัดๆไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนกว่ามันจะสุกเนาะ เหตุผลที่เราเอามะเขือเทศใส่ต่อลงไป เพราะเราอยากให้มะเขือเทศมันเละๆนะคะพี่น้อง มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะค่ะ ให้มะเขือเทศมันเละๆน่ะมันสินัวเด้อค่ะพี่น้อง น้ำจากมะเขือเทศน่ะมันสิเฮ็ดให้ไอ้ของเราน่ะ มันสิเฮ็ดให้อันเนี้ยนัวขึ้นค่ะพี่น้อง ลิ้นพันกันนะคะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมูสับค่ะพี่น้อง หมูสับนี่เป็นหมูแทรกมันนำแหน่เด้อค่ะ มันจะได้บ่แข็งเกินไปเนาะค่ะ หมูสับโดยประมาณนี่ประมาณ3ขีดเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ผัดๆต่อไปค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วเน่าค่ะ ที่เราบี้ๆไว้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ผงปาปริก้าเด้อค่ะ ใส่ไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ โดยประมาณ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ แล้วก็จะมีเผ็ดอ่อนๆค่ะ เผ็ดอ่อนๆของปาปริก้านะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็คนๆต่อไปค่ะพี่น้อง แล้วเวลาที่เราจะปรุงรสเด้อค่ะ ให้เราชิมๆเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถั่วเน่าอะค่ะ สิมีความเค็มแหน่จักหน่อยแล้ว เราก็จะบ่ปรุงหลาย เราก็ต้องชิมเบิ่งซะก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำปลาเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ซีอิ๊วขาวเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ แต่สำหรับครั้งนี้บ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง เพราะจะได้ความหวานจากหอมหัวใหญ่ แล้วก็ความหวานจากมะเขือเทศอยู่แล้วค่ะ พอดีเป็นคนบ่ค่อยมักกินหวานค่ะ แต่ถ้าผู้ใดต้องการก็สามารถใส่น้ำตาลลงไปนำได้เด้อค่ะเด้อ แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง ใช้คำว่าตุ๋นถูกบ่ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ ก็คือนี่แหละค่ะ เราจะปล่อยไว้คนๆไปเรื่อยๆค่ะ จนมันเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง พอเราแบบว่าประมาณจัก 30 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละพี่น้อง แล้วมันจะเฮ็ดให้ข้าวน้ำคั่วของเราเป็นแบบนี้อะค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ มันสิเป็นคือคล้ายๆกับมันแตกมันนะพี่น้อง แล้วก็หอมค่ะ เก็บไว้ได้โดนแน่นอนค่ะแบบนี้ เพราะหยัง เพราะว่าเราคั่วโดนเนาะ เราต้มโดน คั่วโดนนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คือได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าวิธีสังเกตเบิ่งว่ามันได้ที่ไป เราจะเห็นเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นแบบน้ำมันขึ้นมาคล้ายๆกับแตกมันน่ะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะกินกับเส้นใหญ่เนาะค่ะ เส้นใหญ่นี่เรามาแทนเส้นข้าวซอยของประเทศลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมีเส้นข้าวซอยของประเทศลาว จะกินกับเส้นข้าวซอยก็น่าจะเข้ากันดี แต่อันนี้เราบ่มี เราก็ใช้เส้นใหญ่เนาะค่ะ เส้นราดหน้ามาแทน นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เส้นใหญ่ของเราเอาไปลวกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลวกให้มันสุกซะก่อน ลวกคราวเดียวเด้อพี่น้อง อย่าลวกโดนมันจะเละ ลวกเสร็จแล้วก็นี่ล่ะค่ะ มากินคู่กันเด้อค่ะ ผู้ใดจะเอาราดลงบนเส้นเลยก็ได้ หรือจะห่อกินเทื่อละแผ่นก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง